เวลาเราเดินห้างกันเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนคงคุ้นตากับร้าน BaNANA Studio เซเว่นหรือว่าศูนย์ซ่อม iCare ที่เห็นกันอยู่แทบทุกที่เลย
ใช่ค่ะ เป็นร้านที่เราเห็นจนชินตาจริง
แต่เคยสงสัยไหมครับว่าเบื้องหลังร้านค้าที่ดูเหมือนจะแยกกันพวกนี้ จริง ๆ แล้วมีเจ้าของคนเดียวกัน ก็คือบริษัท COM7 จำกัดมหาชน หรือ COM7 วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันครับว่ายักษ์ใหญ่แห่งวงการค้าปลีกไอทีรายนี้ เขาสร้างอาณาจักรขึ้นมาได้ยังไง และมีอะไรที่มันมากกว่าที่เราเห็นหน้าร้านบ้าง
ๆ อืม
โดยข้อมูลทั้งหมดที่เราจะคุยกันวันนี้ มาจากรายงาน One Report และก็รายงานเพื่อความยั่งยืนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของบริษัทเองเลยครับ
ใช่ค่ะ เราจะมาดูกันว่า บริษัทที่บางคนอาจจะมองเป็นแค่ร้านขายคอมเนี่ย จริง ๆ แล้วเบื้องหลังเขามีความซับซ้อน มีกลยุทธ์ที่น่าสนใจซ่อนอยู่เยอะมากเลยค่ะ โดยเฉพาะในตลาดที่เปลี่ยนแปลงเร็วขนาดนี้
งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพใหญ่ก่อนเลยดีไหมครับว่า โครงสร้างธุรกิจของ COM7 จริง ๆ แล้วเขาทำอะไรกันแน่ เพราะเอาแค่จำนวนสาขาก็ไม่ธรรมดาแล้ว
ไม่ธรรมดาจริง ๆ ค่ะ ข้อมูลล่าสุดเมื่อปลายปี หกหก เนี่ย COM7 มีสาขารวมกันทั้งหมดถึง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด สาขาทั่วประเทศ
พันสามร้อย กว่าสาขา
ใช่ค่ะ แล้วถ้าไปดูตัวเลขรายได้ก็จะยิ่งเห็นภาพชัดขึ้นไปอีก คือมันโตแบบก้าวกระโดดตลอด สาม ปีที่ผ่านมาเลย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายได้อยู่ที่ประมาณ หกหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้าน
ครับ
ขยับขึ้นเป็น หกหมื่นเก้าพันห้าร้อย ล้านในปี หกหก และล่าสุดปี หกเจ็ด นี่คือ ทะยานไปถึง เจ็ดหมื่นเก้าพัน ล้านบาทเลยนะคะ
โอ้โห
ซึ่งรายได้เกือบทั้งหมด หรือถ้าคิดเป็นตัวเลขก็ประมาณ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท มาจากธุรกิจค้าปลีกที่เราคุ้นๆกันนี่แหละค่ะ
โห ตัวเลขน่าทึ่งมาก แต่ที่ผมว่าน่าสนใจกว่านั้นคือ เดี๋ยวนี้เวลาพูดถึงร้านในเครือ COM7 มันไม่ได้มีแค่ BaNANA หรือ Studio เซเว่นแล้วนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
ผมเห็นมีร้านขายยา Doctor Pharma มีร้านของใช้สัตว์เลี้ยง Petpaw หรือเออล่าสุดนี่เข้าไปถือหุ้นบริษัทที่ขายรถยนต์ไฟฟ้า AION ด้วย
ค่ะ
เอ๊ะ การขยายไปหลายธุรกิจที่ดูไม่ค่อยเกี่ยวข้องกันแบบนี้ มันไม่เสี่ยงเหรอครับ แบบมันจะทำให้บริษัทหลุดโฟกัสหรือเปล่าครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ อันนี้คือกลยุทธ์ที่เรียกว่า diversification หรือการกระจายธุรกิจให้มันหลากหลายขึ้น ซึ่งก็มองได้สองมุมนะคะ มุมหนึ่งคือความเสี่ยงอย่างที่คุณว่า แต่อีกมุมหนึ่งคือการสร้างเกราะป้องกันตัวเองค่ะ
อ๋อ
เพราะถ้าพึ่งแค่สินค้าไอทีอย่างเดียวเนี่ย วันหนึ่งถ้าตลาดมันอิ่มตัว หรือมีคู่แข่งที่ใหญ่กว่าเข้ามา ก็จะอันตรายใช่ไหมคะ
ครับ
การขยายไปธุรกิจไลฟ์สไตล์อื่น ๆ เนี่ย เลยเป็นการกระจายความเสี่ยง แล้วก็หาแหล่งรายได้ใหม่ ๆ มาเสริมในระยะยาว แต่ถ้าเรามองลึกลงไปในโครงสร้างปัจจุบันนะคะ นอกจากค้าปลีกแล้ว เขายังมีอีก สาม ขาที่สำคัญมาก ๆ เลย
มีอะไรบ้างครับ
ขาแรกคือธุรกิจเชิงพาณิชย์ หรือ บี ทู บี ค่ะ
บี ทู บี
ก็คือการขายของล็อตใหญ่ ๆ ให้กับลูกค้าองค์กร มหาวิทยาลัย หรือหน่วยงานราชการโดยตรง ซึ่งเป็นตลาดที่ค่อนข้างมั่นคง แล้วก็มีvolume สูง ขาที่ สอง คือธุรกิจบริการ ที่ชัดเจนที่สุดก็คือ iCare แต่ที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ก็คือ คอมเซเว่น ยังเข้าไปบริหารร้าน True Shop ในชื่อ True by คอมเซเว่น อีกตั้ง ร้อยยี่สิบสอง สาขาทั่วประเทศด้วยนะคะ
อ๋อ จริงด้วย
ทำแค่ขายของออนไลน์ธรรมดาธรรมดานะคะ
อ๋อ อันนี้เหมือนกับที่เขาเรียกว่า Omni Channel ใช่ไหมครับ ที่เราแบบเช็คของในเว็บก่อนว่าสาขาใกล้บ้านมีของไหม แล้วกดจองไปรับที่ร้าน
ใช่เลยค่ะ
หรือว่าไปลองเล่นของจริงที่ร้านแล้วยังไม่ตัดสินใจ พอกลับมาบ้านค่อยกดสั่งออนไลน์ที่หลังก็ได้แบบนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ นั่นคือหัวใจของ Omni Channel เลย คือทำยังไงก็ได้ให้ประสบการณ์ของลูกค้ามันไร้รอยต่อที่สุด ไม่ว่าจะมาจากช่องทางไหนก็ตาม ซึ่งตรงนี้มันสร้างความได้เปรียบเหนือร้านค้าออนไลน์ล้วนๆ ที่ไม่มีหน้าร้านให้ลูกค้าได้จับได้ลองสินค้าจริง
ครับ
แล้วก็มีอีกประเด็นที่น่าสนใจมากเกี่ยวกับนโยบายการตั้งราคาของเขาด้วย
เรื่องอะไรครับ
คือสำหรับสินค้าแบรนด์หลักอย่าง Apple หรือ Samsung เนี่ย ราคาขายจะถูกกำหนดมาจากเจ้าของแบรนด์โดยตรง เป็นราคามาตรฐานเดียวกันหมด
ครับ
แต่สิ่งที่ทำให้ คอมเซเว่น ได้เปรียบแบบมหาศาลเลยนะคะ คือข้อตกลงพิเศษที่เรียกว่า price protection ค่ะ
Price protection มันคืออะไรเหรอครับ
อธิบายง่ายๆเลยนะคะ สมมุติว่า คอมเซเว่น สั่ง iPhone มาสต็อกไว้เต็มโกดังเลย แล้วอีก สอง เดือนต่อมา Apple ประกาศลดราคาล้างสต็อกรุ่นนั้น
ครับ นึกภาพออกเลย
ปกติแล้วร้านค้ารายย่อยนี่คือเจ็บตัวหนักมาก เพราะต้องขายขาดทุนใช่ไหมคะ
ใช่เลย
แต่สำหรับ คอมเซเว่น ข้อตกลงนี้ระบุว่า Apple หรือคู่ค้าจะชดเชยส่วนต่างราคาที่ลดลงทั้งหมดให้ค่ะ
โห แบบนี้ก็ไม่ต้องรับความเสี่ยงเลยสิครับ
ใช่ค่ะ นี่คือดีลที่เปลี่ยนเกมเลย มันหมายความว่า คอมเซเว่น แทบจะไม่มีความเสี่ยงเรื่องขาดทุน เวลาแบรนด์ใหญ่ลดราคาสินค้า ซึ่งเป็นปัญหาที่ทำให้ร้านเล็กๆ เจ๊งกันมาเยอะแล้ว พอไม่มีความเสี่ยงตรงนี้ เขาก็กล้าสั่งของล็อตใหญ่ๆ มาขายได้เต็มที่ มันเลยกลายเป็นจุดแข็งที่คู่แข่งรายย่อยสู้ไม่ได้เลยค่ะ
ชัดเจนเลยครับ พอเห็นภาพโครงสร้างธุรกิจที่แข็งแกร่งขนาดนี้ มันก็สะท้อนมาที่ผลประกอบการแน่นอน ตัวเลขกำไรเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เติบโตสอดคล้องกันไปเลยค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กำไรขั้นต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท
ครับ
เพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้า สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์โดยยังรักษาอัตรากำไรขั้นต้นหรือ gross profit margin ไว้ได้ที่ สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่าคงที่แล้วก็แข็งแกร่งมาก
อือหือ
ส่วนกำไรสุทธิก็ทำได้ดีไม่แพ้กันค่ะ อยู่ที่ สามพันสามร้อยเจ็ด ล้านบาท เพิ่มขึ้นถึง สิบห้า จุดแปดเปอร์เซ็นต์
โหพอเห็นตัวเลขการเติบโตที่พุ่งขนาดนี้ มันก็อดคิดไม่ได้นะครับว่ามีความเสี่ยงอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังบ้าง อะไรที่อาจจะมาสะดุดการเติบโตนี้ได้ครับ
แน่นอนค่ะ ทุกธุรกิจมีความเสี่ยง ในรายงานของ ซี โอ เซเว่น เองก็ระบุไว้ชัดเจนมาก ความเสี่ยงอันดับแรก ๆ ของธุรกิจค้าปลีกไอทีก็คือ สินค้าคงคลังล้าสมัย
อ๋อใช่เลย
เพราะเทคโนโลยีมันไปเร็วมาก ของที่ซื้อมาวันนี้อีก สาม เดือนอาจจะตกรุ่นไปแล้วก็ได้
นึกภาพออกเลยครับ ซื้อ iPhone มาตุนไว้เยอะๆ พอรุ่นใหม่ออกรุ่นเก่าก็ราคาตกทันทีเลย แล้วเขาจัดการกับปัญหานี้ยังไงไม่ให้เจ็บตัวครับ
เขามีหลายวิธีเลยค่ะ อย่างแรกคือใช้ระบบวิเคราะห์ข้อมูลที่ชื่อว่า iTech Stock ซึ่งจะดูข้อมูลการขายย้อนหลัง แล้วก็พฤติกรรมลูกค้าในแต่ละสาขา เพื่อคาดการณ์ว่าควรจะสต็อกสินค้าตัวไหนเท่าไหร่ถึงจะพอดี
อืม
อย่างที่ สอง คือการจัดโปรโมชั่นเพื่อระบายของเก่าอย่างรวดเร็ว และสุดท้ายก็คือไม้ตายอย่าง price protection ที่เราคุยกันไปเมื่อกี้ ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงตรงนี้ไปได้เยอะมาก
ครับ
อีกความเสี่ยงที่สำคัญนะคะ คือการพึ่งพิงซัพพลายเออร์น้อยราย โดยเฉพาะแบรนด์ใหญ่อย่าง Apple ถ้าเกิดมีปัญหากันขึ้นมานี่กระทบหนักแน่นอน
ประเด็นนี้ผมสงสัยมาตลอดเลยครับ ในระยะยาวมันมีความเสี่ยงไหมครับ ที่วันหนึ่ง แบรนด์อย่าง Apple อาจจะตัดสินใจเปิด store ของตัวเองทั้งหมด แล้วก็ไม่ขายผ่านตัวแทนจำหน่ายอย่าง COM เซเว่น อีกต่อไป
เป็นความเสี่ยงที่นักลงทุนกังวลกันมากเลยค่ะ และนั่นก็คือคำตอบว่าทำไม COM เซเว่น ถึงต้องทำ diversification อย่างที่เราคุยกันตอนต้น
อ๋อ เพื่อลดการพึ่งพิง
ใช่ค่ะ การขยายไปธุรกิจร้านขายยา ร้านอาหารสัตว์ หรือแม้แต่รถยนต์ อี วี คือการสร้างขาที่ สอง สาม สี่ ขึ้นมา เพื่อลดการพึ่งพิงธุรกิจ ไอ ที ในระยะยาว มันคือการเดิมพันสำหรับอนาคต นอกจากนี้ในปัจจุบันเขาก็พยายามหาแบรนด์ใหม่ๆ เข้ามาเสริมทัพตลอดเวลา เพื่อกระจายความเสี่ยง แล้วก็ยังมีเรื่องความเสี่ยงด้านไซเบอร์ แล้วก็การรั่วไหลของข้อมูลลูกค้า ซึ่งในยุคนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่มาก บริษัทก็มีทีมงานแล้วก็วางกรอบการทำงานเพื่อป้องกันเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ
ฟังดูมีการวางแผนรับมือความเสี่ยงไว้ค่อนข้างรอบด้านเลยนะครับ ทีนี้ขอเปลี่ยนมาดูอีกมุมที่สำคัญไม่แพ้กันในยุคนี้ คือเรื่องของความยั่งยืนหรือ อี เอส จี ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ
ค่ะ
บริษัทใหญ่ขนาดนี้เขาให้ความสำคัญกับเรื่องสิ่งแวดล้อม สังคม และธรรมาภิบาลมากน้อยแค่ไหนครับ
เขาให้ความสำคัญอย่างจริงจังและมีโครงการที่จับต้องได้เลยค่ะ เริ่มจากด้านสิ่งแวดล้อมหรือ environmental ที่เห็นชัดๆเลยคือการติดตั้ง solar rooftop ที่สำนักงานใหญ่
ครับ
ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาช่วยประหยัดค่าไฟไปได้กว่า ห้าแสนแปดหมื่น บาท แล้วก็ลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง หนึ่งร้อยสอง ตันเลยนะคะ
โอ้โห ไม่น้อยเลยนะครับ
เทียบเท่ากับการปลูกต้นไม้หลายพันต้นเลยทีเดียว
แล้วเรื่องขยะอิเล็กทรอนิกส์ล่ะครับ ซึ่งน่าจะเป็นปัญหาใหญ่ของธุรกิจนี้เลย
มีค่ะ เขามีโครงการที่ชื่อว่า e-waste ทิ้งที่ดีกว่ากับ COM7 โดยเปิดจุดรับทิ้งขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่ร้าน BaNANA ค่ะ
อ๋อครับ
แต่ว่าตอนนี้ยังเป็นโครงการนำร่องแค่ เจ็ด สาขานะคะ
ฮะ แค่ เจ็ด สาขาเองเหรอครับ จากทั้งหมดพันกว่าสาขาเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ในรายงานระบุว่าเป็นโครงการนำร่อง ก็หวังว่าจะมีแผนขยายต่อไปในอนาคต แต่ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการสร้างความตระหนักรู้ค่ะ
ครับผม
นอกเหนือเรื่องใหญ่ ๆ แล้วก็มีโครงการเล็ก ๆ ที่น่ารักอย่างลด ห้า บาทนำแก้วมาเองที่ร้านกาแฟในออฟฟิศ ซึ่งช่วยลดขยะแก้วพลาสติกไปได้กว่า แปดพัน ใบในปีเดียว เป็นการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดีค่ะ
<laughs> ดีครับ มาต่อกันที่ด้านสังคมหรือโซเชียลบ้างครับ โดยเฉพาะกับพนักงาน ซึ่งเป็นหัวใจของธุรกิจบริการเลย
ประเด็นนี้ COM7 ลงทุนเยอะมากค่ะ ในปี หกสิบเจ็ด ปีเดียวจัดอบรมพนักงานไปถึง เก้าร้อยสิบเก้า หลักสูตร มีพนักงานเข้าร่วมเกิน เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์
เก้าร้อย กว่าหลักสูตร
ใช่ค่ะ แต่ที่น่าทึ่งกว่าจำนวนหลักสูตรคือวิธีการวัดผลค่ะ เขาไม่ได้วัดแค่ว่าพนักงานมีความสุขไหมหลังอบรม แต่ใช้โมเดลที่เรียกว่า Kirkpatrick ซึ่งเป็นมาตรฐานระดับโลกเลย
Kirkpatrick Model มันวัดผลยังไงเหรอครับ
มันวัดลึกลงไป สี่ ระดับเลยค่ะ ตั้งแต่ความพึงพอใจ การเรียนรู้ การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม ไปจนถึงระดับสุดท้ายคือผลลัพธ์ทางธุรกิจ
ผลลัพธ์ทางธุรกิจ
พูดง่ายๆคือเขาตามไปดูเลยว่า พนักงานที่อบรมไปแล้วเนี่ย ขายของเก่งขึ้นจริงไหม ยอดขายของสาขานั้นเพิ่มขึ้นหรือเปล่า คือวัดผลกันถึงตัวเงินเลย ไม่ใช่แค่จัดอบรมให้จบๆไป
โอ้โห สุดยอด
ซึ่งการลงทุนแบบนี้มันก็ส่งผลโดยตรงต่อความผูกพันของพนักงานค่ะ ผลสำรวจล่าสุดคะแนนความผูกพันต่อองค์กรสูงถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์
แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์นี่คือสูงมากเลยนะครับ แสดงว่าพนักงานส่วนใหญ่รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรจริง
ใช่ค่ะ ซึ่งมันก็มาจากสวัสดิการที่ครบวงจรด้วย ทั้งเรื่องเงินช่วยเหลือประกันสุขภาพ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ส่วนในมิติของสังคมภายนอก เขาก็มีโครงการ ซี เอส อาร์ ที่ทำมาต่อเนื่องยาวนานอย่างห้องคอมของหนู ที่ทำมา สิบสอง ปีแล้วค่ะ
ๆ ครบถ้วนมากครับ มาถึงด้านสุดท้ายที่สำคัญที่สุดในการสร้างความเชื่อมั่น คือธรรมาภิบาล governance หรือการบริหารจัดการที่โปร่งใสตรวจสอบได้
ในด้านนี้ COM7 ได้รับการยอมรับในระดับสูงเลยค่ะ ผลการประเมิน ซี ซี Scoring หรือคะแนนการกำกับดูแลกิจการ ได้รับการจัดอันดับในระดับดีเลิศหรือ ห้า ดาว ด้วยคะแนน เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์
ครับ ได้คะแนน ห้า ดาวก็จริง แต่ในทางปฏิบัติล่ะครับ เราจะแน่ใจได้ยังไงว่า นโยบายสวยๆ อย่าง no gift policy หรือนโยบายไม่รับของขวัญเนี่ย มันถูกใช้อย่างจริงจังในทุกระดับ ไม่ใช่แค่เอกสารสวยๆ ที่ทำไว้เพื่อเอาคะแนน
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากค่ะ ซึ่งบริษัทเองก็พยายามทำให้มันเกิดขึ้นจริง โดยการสร้างกลไกขึ้นมารองรับ เช่นมีช่องทางการแจ้งเบาะแสหรือ whistleblower ที่ชัดเจนและคุ้มครองผู้ให้ข้อมูล และที่สำคัญคือการเข้าไปเป็นสมาชิกแนวร่วมปฏิบัติของภาคเอกชนไทยในการต่อต้านการทุจริต หรือ ซี เอ ซี
อ๋อ ครับ
ซึ่งเปรียบเสมือนมีองค์กรภายนอกเข้ามาช่วยตรวจสอบ และรับรองมาตรฐานอีกชั้นหนึ่งทำให้มั่นใจได้ว่านโยบายเหล่านี้ได้ไม่มีไว้แค่ในกระดาษค่ะ
ฟังมาทั้งหมดนี้ทำให้เห็นภาพชัดเจนเลยครับว่า COM7 ไม่ใช่แค่ร้านค้าปลีกไอทีธรรมดาธรรมดา แต่เป็นองค์กรขนาดใหญ่ที่มีการวางกลยุทธ์ที่ซับซ้อนมาก ทั้งการสร้างความได้เปรียบทางการแข่งขัน การบริหารความเสี่ยง และก็การให้ความสำคัญกับความยั่งยืนอย่างรอบด้านจริง
ถูกต้องเลยค่ะ จากข้อมูลทั้งหมดเราเห็นภาพชัดเจนว่า COM7 กำลังพยายามอย่างหนักที่จะสลัดภาพร้านขายคอมที่เราคุ้นเคย แล้วก้าวไปสู่การเป็นกลุ่มบริษัทเทคโนโลยีและไลฟ์สไตล์ที่ครบวงจรมากขึ้น
ๆ อืม
เราจะยังมอง COM7 เป็นเพียงผู้ค้าปลีกสินค้าไอทีหรือจะกลายเป็นกลุ่มบริษัทเทคโนโลยีและไลฟ์สไตล์ครบวงจร ที่ประสบความสำเร็จในการเปลี่ยนแปลงตัวเองได้อย่างแท้จริง นั่นคือสิ่งที่น่าติดตามมากที่สุดค่ะ